เมื่อกลุ่มโจรที่ออกปล้นรถขนเงินต้องถูกตามล่าจากชายที่ถูกเรียกว่ายมทูต สวัสดีครับ โดยที่วันนี้เราก็พาทุกคนมาอยู่กับการ spoil หนังเรื่อง Wrath of Man คนคลั่งแค้นปล้นผ่านนรก โดยที่หนังเรื่องนี้จะเล่าเรื่องราวของชายที่มีชื่อว่าเอช เอชนั้นดูเหมือนเป็นชายธรรมดาที่เข้ามาสมัครงานเป็นการ์ดของบริษัทขนส่งเงินแห่งหนึ่ง แต่จริงๆแล้วเอชนั้นไม่ใช่คนธรรมดา เขามีจุดประสงค์อะไรบางอย่างที่มาทำงานตรงนี้ ซึ่งนั่นก็คือการล้างแค้นกลุ่มคนที่ออกมาปล้นรถขนเงิน ซึ่งเจ้าพวกนี้มันได้ทำกับเอชไว้อย่างแสนสาหัส เอชเลยมาที่นี่เพื่อออกตามล่าพวกมันและจัดการมันให้สมกับที่มันทำกับเขาไว้ โดยที่เอชจะสามารถหาพวกมันเจอหรือไม่ และเรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะเป็นยังไง เราไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับ หนังได้เริ่มต้นเรื่องมาที่เจ้าหน้าที่สองคนกำลังคุยกันอยู่บนรถขนส่งเงิน ทั้งสองคุยกันอย่างสบายใจมากๆ เพราะว่าทั้งสองนั้นก็คิดว่าการขนส่งเงินในวันนี้มันก็คงง่ายเหมือนกับปกติ แต่แล้วสิ่งที่ทั้งคู่ไม่ได้คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น มีกลุ่มโจรที่ได้แซงทำตัวว่าเป็นพนักงานก่อสร้าง เข้ามาขวางรถของพวกเขาและก็พังรถขนเงิน และบังคับให้ทุกคนลงมาจากรถ คนกลุ่มนี้ทำงานกันอย่างรวดเร็วแล้วก็ชำนาญมากๆ เพียงไม่กี่นาทีพวกเขาก็สามารถขนเงินทั้งหมดออกไปจากรถจนได้ หลังจากนั้นคนกลุ่มนี้ก็ได้ขับรถหนีไปได้อย่างง่ายดาย ต่อมาหนังก็จะตัดมาที่เอชพระเอกของเรา เอชได้เดินเข้ามาสมัครงานที่บริษัทขนส่งเงินที่มีชื่อว่า Fortico บริษัท Fortico เป็นบริษัทขนส่งเงินที่มีเงินไหลเวียนมากกว่า 150 ล้านต่ออาทิตย์ทำให้บริษัทนี้ถูกหมายตาจากโจรมากมายที่ต้องการเงินที่พวกเขาขนส่ง บริษัทเลยจำเป็นต้องเข้มงวดในการรับพนักงานและฝึกให้อย่างเข้มงวด เนื่องจากงานนี้มันก็อันตรายมากๆ ซึ่งก็ได้มีการตายจากงานนี้ไปแล้วหลายคนด้วย ส่วนทางด้าน เอช ประวัติของเขานั้นดีเยี่ยม เอช นั้นเคยทำงานในบริษัทรักษาความปลอดภัยมาก่อน เลยทำให้ทางด้านประวัติตัว เอช นั้นผ่านฉลุย แต่ก่อนจะเข้าทำงานได้ เอช ต้องประเมินฝีมือและสอบให้ผ่านซะก่อน โดยที่มีพนักงานของฟาติโกที่มีชื่อว่าบูเลตได้พา เอช ไปเข้าสอบ ทางด้านสมรรถภาพร่างกาย เอช นั้นมีร่างกายที่แข็งแรงมากๆ เขานั้นผ่านการทดสอบในทุกเกณฑ์ ส่วนการประเมินการใช้อาวุธ เอช นั้นก็สามารถใช้อาวุธปืนได้อย่างดีพอสมควร ถึงจะไม่ได้ดีแบบสุดยอด แต่เขาก็ทำมันออกมาได้ดีเลย และอย่างสุดท้ายก็คือการสอบประเมินการขับรถบรรทุก ซึ่งในที่สุดผลสรุปการประเมินของ เอช ก็ได้ออกมา เขานั้นได้คะแนนมากกว่า 70% เป็นเกณฑ์ที่สอบผ่านแบบพอดีทำให้ เอช นั้นถูกบรรจุเข้าทำงานที่นี่จนได้ หลังจากนั้นบูเลตก็ได้พา เอช เข้ามาในห้องล็อกเกอร์ของเขา แล้วก็ได้แนะนำตัว เอช ให้กับเพื่อนร่วมงานทุกคนรู้จัก โดยที่ก็ได้มีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่ง เขานั้นมีชื่อว่าเดฟ เดฟนั้นเป็นคนที่ใจเสาะมากๆ ถึงขนาดที่เพื่อนร่วมงานทุกคนเรียกเขาว่านายปอดแหกเลย ทันทีที่เดฟเห็นเอช เขานั้นก็กวนประสาทเอชไปยกใหญ่ แต่ท่าทีของเอชเขาก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรมาก เอชนั้นเป็นคนที่เงียบๆและสุขุมแบบที่สุด ซึ่งมันก็แตกต่างจากเดฟอย่างสิ้นเชิงทำให้ทั้งสองคนไม่ค่อยชอบหน้ากันมากนะ แต่ดูเหมือนว่าโชคชะตาจะเล่นตลกกับพวกเขา เพราะว่าเอชได้มาทำงานแทนคู่หูเก่าของเดฟทำให้เดฟนั้นหัวเสียเอา มากๆ เดฟก็เลยบอกกับเอชไปว่าอย่ามาเกะกะเขาก็พอ ต่อมาเดฟ เอชและบูเลตทั้ง 3 คนได้ออกมาขนส่งเงินตามคำสั่ง ซึ่งนี่มันก็เป็นงานแรกสำหรับเอชโดยที่งานในวันนี้มันก็เป็นไปได้อย่างราบรื่น ทั้ง 3 คนนำเงินจากธนาคารนำกลับมาที่สำนักงานได้อย่างง่ายดายซึ่งหลังจากที่เสร็จงานแล้วบูเลตก็ได้ชวนเอชไปดื่ม เป็นธรรมเนียมในการต้อนรับน้องใหม่เอชก็ได้ตอบตกลงไป แต่เขานั้นขอเวลา 2 นาทีเอชได้มาหยุดยืนอยู่ที่หน้าจุดสแกนบัตร เขานั้นมองไปที่จุดเก็บบัตรพนักงานและกำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่างเอชนั้นยืนดูอยู่สักพักหลังจากนั้นเขาก็สแกนบัตรแล้วก็ออกตามบูเลตไป ตัดภาพมาที่บาร์ที่เอชนั้นมาดื่ม บาร์แห่งนี้ก็มีพนักงานของฟอร์ติโกมาดื่มและเล่นพูลอยู่หลายคน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็ได้มีจอห์นอดีตคู่หูของเดฟ คนที่เพิ่งถูกเอชแย่งงานไปหมาดๆ เขาก็กำลังเล่นพูลอยู่กับเพื่อนๆที่นี่ด้วยเช่นกัน ในระหว่างที่เขากำลังเล่นจอห์นก็ถูกเพื่อนๆของตัวเองท้าว่าตัวเองนั้นกลัวเอชเนื่องจากเอชได้มาแย่งงานของเขาไป จอห์นนั้นยังไม่ยอมทำอะไรเลย จอห์นที่เห็นเพื่อนพูดแบบนั้น เขาก็ได้เดินปรี่เข้าไปหาเอชทันที จอห์นได้เดินเข้าไปกวนประสาทเอชที่กำลังเล่นพูลอยู่เหมือนกัน จอห์นก็ได้ถามถึงเรื่องที่ทำงานเก่าของเอช เอชก็ได้ตอบแบบส่งๆไปเพราะว่าเขารำคาญมาก แถมเอชยังหักหน้าจอห์นอีกโดยการยัดเงินใส่กระเป๋าเสื้อของจอห์นไป ซึ่งเอชก็ได้บอกกับจอห์นไปว่าเขานั้นจะเลี้ยงเบียร์จอห์นเอง แต่ให้จอห์นนั้นไปดื่มไกลๆเขาซะ ทางด้านจอห์นที่ถูกคนจริงตอกหน้ากลับมาแบบนั้น เขาก็หงอยไปเลยและก็ได้เดินกลับไปที่โต๊ะ ด้านบูเลตที่ดูอยู่ก็กล่าวชมเอชขึ้นมา บูเลตเลยบอกกับเอชไปว่าเขานั้นใจเด็ดมากๆ เนื่องจากเอชได้เข้ามาแย่งงานจอห์นแถมยังไล่ตะเพิดจอห์นไปแบบนั้นอีก ตัวของเอชนั้นแสบใช่ย่อยเลย แต่เอชก็ไม่ได้ตอบอะไรไป เอชพระเอกของเราได้ทำงานขนส่งเงินที่นี่ไปเรื่อยๆ จนมีอยู่วันหนึ่งเดฟเอชและบูเลตได้มาส่งเงินตามปกติ แต่ในครั้งนี้บูเลตที่เข้าไปด้านในเขานั้นหายไปนานกว่าปกติ เดฟก็เลยวิทยุไปตาม ตอนแรกก็ไม่ได้มีเสียงใครตอบกลับมา แต่สักพักก็ได้มีเสียงของบูเลตกำลังถูกซ้อมอยู่ หลังจากนั้นก็ได้มีเสียงของกลุ่มโจรพูดแทรกขึ้นมา ว่าถ้าไม่อยากให้บูเลตตายให้ทำตามสิ่งที่พวกมันบอก ทันทีที่เดฟได้ยินเขานั้นสติแตกมากๆ สมกับฉายานายปอดแหกเลย เดฟตั้งใจที่จะทำตามกฎของบริษัทคือการขับรถกลับไป แต่เอชก็ได้บอกกับเดฟไป ว่าให้เดฟนั้นตั้งสติ พวกเราจะไม่ทิ้งบูเลตไว้คนเดียวแน่ เพราะว่าบูเลตนั้นเป็นเพื่อนของพวกเรา เอชได้บอกกับเดฟว่าถ้าหากเดฟไม่กล้าทำมาให้ลงจากรถไปเดี๋ยวเขาจะทำเอง เมื่อเดฟได้ยินสิ่งที่เอชพูดเขาก็เลยพอใจเย็นลงมาบ้าง ทั้งสองได้ทำตามสิ่งที่พวกโจรบอก โดยขับรถไปหาพวกมันที่อยู่ไม่ไกลมากนะ เมื่อมาถึงก็ได้มีรถกระบะสองคันจอดรอทั้งสองคนอยู่แล้ว เจ้าพวกโจรได้พาตัวบูเลตที่ถูกซ้อมลงมาจากรถ หลังจากนั้นพวกมันก็ได้บังคับให้เอชและเดฟโยนเงินไปใส่รถกระบะของพวกมัน เดฟนั้นกลัวมากๆ และบอกให้เอชจะทำตาม แต่ทางด้านเอชก็ได้ตอบกลับไปว่าถ้าหากนายไม่กล้าเดี๋ยวฉันจะจัดการเอง เอชพระเอกของเราได้ทำตามที่พวกมันบอก เขาได้โยนถุงเงินไปใส่รถกระบะของพวกมัน แต่เอชก็ได้โยนถุงเงินพลาดตกลงไปที่ข้างๆรถ เจ้าพวกโจรก็เลยขู่เอชไปว่าอย่าเล่นแผนสูงให้ทำตามที่พวกมันบอกไม่อย่างนั้นพวกมันจะฆ่าบูเลตทิ้งแน่ โจรคนหนึ่งที่นั่งอยู่ในรถด้วยความที่หวงเงินมันก็เลยลงมาหยิบถุงเงินที่เอชนั้นโยนพลาด แต่ทันทีที่โจรคนนี้ลงมา มันก็ได้ถูกเอชที่ซ่อนปืนไว้ยิงจัดการได้อย่างง่ายดาย เอชไล่จัดการกับโจรไปทีละคนอย่างเยือกเย็น เอชนั้นทำการสังหารพวกโจรเหมือนกับการกินอาหารเช้าในทุกๆวัน เขาทำการฆ่าคนได้อย่างง่ายดายซึ่งไม่นานโจรทุกคนก็ได้ถูกเอชเล่นงานจนหมด เจ้าหัวหน้าโจรมันก็ได้วิ่งหนีไป แต่เอชก็ไม่ได้ปล่อยให้มันรอด เอชได้วิ่งตามมา และเขาก็ได้ยิงเข้าไปที่ขาของเจ้าหมอนี่ เอชได้จ่อปืนไปที่เจ้าโจรและก็ได้ขู่ถามไปว่าใครเป็นคนสั่งพวกแกมา แต่เจ้าโจรมันก็ไม่ยอมบอกและกวนประสาทบอกกับเอชไปว่าให้อมของมันก่อนแล้วมันจะยอมบอก ตัวของเอชก็เลยเป่าสมองเจ้าหมอนี่แทนคำตอบของเขาซะ ทางด้านเดฟและบูเลตที่วิ่งตามมาทั้งสองก็ต้องอึ้งกับการกระทำของเอชมากๆ ซึ่งเมื่อทั้ง3คนกลับไปที่สำนักงาน ทั้ง3ก็ต้องถูกเจ้าหน้าที่สอบสวนทันทีเอชได้ถูกเรียกตัวไปสอบสวน ซึ่งเขาก็ได้ให้การตามสิ่งที่เขาเจอ ซึ่งหลังจากที่ให้การเสร็จเจ้าหน้าที่ก็ได้เปิดคลิปวิดีโอ ตอนที่รถขนเงินของฟอร์ติโกถูกปล้นในคราวก่อนให้ดู ซึ่งตัวของเอชก็ตั้งใจดูอย่างใจจดใจจ่อดูเหมือนว่าเขาน่าจะมีอะไรบางอย่างกับวิดีโอนี้ หลังจากที่เอชดูวิดีโอจบเขาก็ไม่ได้มีเบาะแสอะไรเพิ่มเอชก็เลยถูกปล่อยตัวออกมา เทอร์รี่ได้มาหาเอชและบอกกับเอชไปว่าพวกเขาจะย้ายเอชไปนั่งทำงานโต๊ะ เนื่องจากเอชนั้นเพิ่งเจอเรื่องโหดร้ายมา แต่เอชก็ได้ตอบกับเทอร์รี่ไปว่าเขาดูเหมือนคนเป็นอะไรหรอ เอชนั้นตอบปฏิเสธการย้ายงานเพราะว่าเขาต้องการทำงานนี้ ตอนแรกเทอร์รี่ก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่ากลัวว่าเอชจะแสดงอาการอะไรทีหลัง แต่เจ้าของบริษัทที่เห็นฝีมือของเอชเขานั้นพอใจมากๆเลยบอกให้เอชทำงานต่อไปเทอร์รี่เลยทำอะไรเอชไม่ได้ ตัดไปทางด้านเจ้าหน้าที่ที่มาสอบสวนเอชชายคนนี้ได้โทรรายงานไปหาหัวหน้า เขาได้ยืนยันกับหัวหน้าว่าเอชมาทำงานที่นี่จริง แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่าคนที่เป็นอย่างหมาป่ามาทำงานอะไรในเล้าไก่แบบนี้ แต่ทางด้านหัวหน้าของคนพวกนี้ก็ได้บอกให้พวกเขานั้นไม่ต้องสนใจเอชจะทำอะไรก็เรื่องของมัน ขอแค่ไม่เป็นเรื่องเดือดร้อนพวกเราก็พอ ซึ่งจากเหตุการณ์นี้ดูเหมือนว่าเอชน่าจะเป็นคนที่อันตรายมากๆ ถึงขนาดที่ทางการต้องเฝ้าระวังเลย ตัดกลับมาที่เอชเขาได้กลับมาที่ห้องพักที่โรงแรม ไม่นานนักก็ได้มีหญิงสาวคนหนึ่งนำเอกสารมาให้เอชได้นำเอกสารนี้ไปดูพร้อมกับนั่งดูวิดีโออะไรบางอย่าง โดยที่เอกสารนี้มันก็คือผลการชันสูตรศพ แถมยังมีประวัติเพื่อนร่วมงานของเอชอีกด้วย วันต่อมาเอชก็มาทำงานตามปกติ การ์ดทุกคนเมื่อเห็นเอชก็ต่างพากันตบมือและโห่ร้อง เพราะว่าเอชนั้นเป็นฮีโร่ในการถูกปล้นครั้งที่แล้ว แต่ทางด้านเอชเขาก็ไม่ได้มีท่าทีดีใจแม้แต่น้อยเอชได้ออกไปส่งเงินกับบูเลตตามปกติ แต่ในระหว่างทางเขาก็ได้ถูกกลุ่มโจรดักปล้นอีกครั้ง และในครั้งนี้ดูเหมือนว่าพวกมันจะเป็นมืออาชีพกว่าครั้งก่อนมาก พวกมันได้ปิดบังสายตาของเอชและบูเลตแถมยังได้ปล่อยควันเข้าไปด้านในรถทำให้ทั้งสองคนต้องลงมาจากรถแบบไม่มีทางเลือก แต่แล้วทันทีที่พวกมันเห็นใบหน้าของเอชโจรพวกนี้มันก็ได้แสดงท่าทีที่กลัวมากๆ และพวกมันก็ได้ขึ้นรถขับหนีไปเลยบูเลตที่ดูเหตุการณ์อยู่เขานั้นงงมากๆ ว่าทำไมพวกโจรที่เห็นใบหน้าของเอชถึงหนีไปแบบนั้น ราวกับว่าเอชนั้นเปรียบเสมือนยมทูตสำหรับพวกมันเลย ในครั้งนี้เอชก็ถูกเรียกตัวไปสอบสวนเช่นเคย แต่เอชก็ให้การแค่ว่าพวกโจรนั้นได้หนีไปทำเอาทุกคนนั้นงงกันยกใหญ่ ทางด้านดาน่าเพื่อนร่วมงานของเอชที่เห็นว่าเอชเป็นฮีโร่ถึง2ครั้ง เธอเลยถูกใจเอชมากๆ ดาน่าได้ชวนเอชไปดื่ม ซึ่งเอชก็ได้ตกลงและทั้งสองก็ได้ไปจบกันที่บ้าน ซึ่งหลังจากที่ทั้งสองคนเสร็จภารกิจแล้วเอชก็ได้บอกให้ดาน่าออกไปเจอกับเขาที่ด้านนอกเอชได้เปิดกล่องบนโต๊ะเผยให้เห็นเงินจำนวนหนึ่ง ซึ่งเอชก็ได้ถามดาน่าไปเกี่ยวกับเงินก้อนนี้ว่าเธอได้มันมาจากไหน ตอนแรกดาน่าก็ไม่ยอมตอบอะไร เพราะว่านี่มันเป็นบ้านของเธอ เอชไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้ ก็เลยทำการยิงปืนขู่ไปสองนัดทำเอาดาน่ากลัวอย่างสุดขีด เธอก็เลยยอมบอกความจริงว่าเธอเจอเงินนี้ตกหล่นในระหว่างขนส่ง เธอก็เลยขโมยมันมา เอชยังได้ถามต่ออีกว่าดาน่าได้ฮั้วกับคนด้านในไหม แต่ดาน่าเธอก็ได้ตอบไปว่าเธอไม่ได้ร่วมมือกับใคร เธอทำมันคนเดียว ทางด้านเอชที่ได้ฟังเขาก็ได้ขู่ดาน่าไป พร้อมกับยื่นรูปถ่ายครอบครัวของดาน่าให้กับเธอดู ว่าถ้าหากดาน่าปิดบังอะไรกับเขาขอให้เธอรู้ไว้ว่าเอชเขารู้จักคนที่ดาน่ารักทุกคน ซึ่งเอชก็สามารถลงมือกับคนรักของดาน่าได้ทุกคน ขอให้ดาน่าจำใส่หัวไว้ หลังจากนั้นเอชก็ได้กลับออกมา หนังได้ตัดภาพไปที่ 5 เดือนก่อนหน้านี้ เอชได้ไปหาลูกชายของเขาที่มีชื่อว่าดักกี้ ทั้งคู่นั้นมีท่าทีที่สนิทสนมกันมากๆ ซึ่งในตอนนี้ทั้งสองคนกำลังจะออกไปหาอะไรกิน แต่ก่อนหน้านั้นลูกน้องของเอชได้โทรมาและขอให้เขาไปดูลาดเลาให้หน่อย เนื่องจากคนที่พวกเขาได้เตรียมไว้ได้ถูกคนเมาขับรถเข้ามาชนซะก่อน โดยที่งานที่ลูกน้องของเอชขอให้เขาทำก็คือการไปดูลาดเลารถขนส่งเงิน ว่ารถนั้นมันเลี้ยวไปทางไหน ซึ่งนี่ก็หมายความว่าผู้ของเอชได้ทำงานปล้นรถขนเงินนั่นเอง แถมเอชยังได้เป็นหัวหน้าของคนพวกนี้อีกด้วย ตอนแรกเอชก็ได้ตอบปฏิเสธไป เพราะว่าเขากำลังอยู่กับลูกชายที่นานๆจะได้เจอกันที แต่ลูกน้องของเอชก็ยังตื้อไม่เลิก เพราะว่าเอชนั้นอยู่ไม่ไกลจากที่นั่น แถมถ้าหากจะให้รออีกมันต้องรอถึง 3 เดือน ถึงจะตรวจสอบเส้นทางการขนส่งเงินแบบนี้ได้อีกครั้ง สุดท้ายเอชก็เลยรับปากว่าเขาจะไปดูลาดเลาให้ เอชได้ขับรถไปที่หน้าโรงงานของฟอร์ติโกและก็ทำท่าทีลงไปซื้อเคบับให้กับลูกชาย เขาได้เฝ้าสังเกตการณ์อยู่ที่นี่และเมื่อเอชเห็นรถเอชก็ได้บอกกับลูกน้องไปว่ารถนั้นเลี้ยวไปทางขวา แต่เมื่อรถส่งเงินของฟอร์ติโกเลี้ยวขวาไปแล้ว พวกเขาก็ต้องเจอเข้ากับคนงานก่อสร้างเข้ามาขวาง โดยที่เหตุการณ์นี้มันก็คือเหตุการณ์ปล้นในตอนต้นเรื่องนั่นเอง กลุ่มชายฉกรรจ์ได้บังคับให้การ์ดนั้นลงมาจากรถ ไม่ไกลมากนักรถของเอชก็ได้จอดอยู่ ทางด้านดักกี้ลูกชายของเอชที่อยู่ในรถเขาก็ซวยมากๆ เพราะว่าเจ้าโจรมันเห็นเขาด้วย พวกโจรมันเลยบังคับให้ดักกี้ลงมาจากรถ ทางด้านเอชที่ซื้อเคบับเสร็จแล้วเขาก็กำลังเดินกลับไปที่รถเพื่อเอาเคบับกลับไปให้ลูกชาย แต่เอชก็ต้องสิ้นหวังอย่างสุดขีดเพราะว่าด้านหน้าของเขาเห็นภาพลูกชายกำลังนอนลงอยู่ที่พื้น แถมยังถูกคนจ่อปืนไว้อีกด้วย ซึ่งไม่รู้ด้วยเหตุใดเจ้าโจรมันได้ลั่นไกสังหารดักกี้ลงต่อหน้าต่อตาเอช เอชที่เห็นแบบนั้นเขาก็ได้รีบวิ่งไปหาลูกชายเพื่อช่วยเหลืออย่างสุดชีวิต จนทำให้เขานั้นถูกเจ้าโจรพวกนี้ยิงล้มลงเช่นกัน ตัวของเอชนั้นทำได้เพียงแค่นอนมองใบหน้าของโจรด้วยความเครียดแค้น หลังจากนั้นเขาก็ได้ถูกส่งตัวไปรักษา ซึ่งมันก็เป็นเวลานานกว่า 3 อาทิตย์ กว่าเขานั้นจะพ้นขีดอันตราย หลังจากที่เอชหายดีแล้วภรรยาของเขาก็ได้มาหา เธอได้ร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ และก็ได้กล่าวโทษเอชว่าเขานั้นเป็นคนพาให้ดักกี้ไปตายแบบนั้น เธอได้ด่าทอสามีอย่างสารพัด หลังจากนั้นเธอก็ได้กลับออกไป ทางด้านเอชตอนนี้ในหัวของเขานั้นเต็มไปด้วยความเครียดแค้น เอชได้ขับรถไปหาไม้ลูกน้องของเขา เพื่อถามถึงเบาะแสถึงเรื่องเหตุการณ์ปล้นที่เกิดขึ้น แต่ถึงแม้ว่าพวกของเอชจะเป็นทีมปล้นที่มีฝีมือขนาดไหน พวกเขาก็ไม่รู้เบาะแสของคนพวกนั้นเลย ตัวเอชก็เลยไปหาคนของทางการแทน เพื่อขอรายชื่อกับคนที่น่าจะเกี่ยวข้องกับคนพวกนี้ ซึ่งเมื่อเอชได้รายชื่อไปแล้ว เขาก็ได้บอกกับคนของทางการ ว่าเขาจะจัดการคนพวกนี้ให้เสร็จภายใน 2 อาทิตย์ ซึ่งจากเหตุการณ์นี้ก็ดูเหมือนว่าเอสนั้นน่าจะมีเส้นสายใหญ่พอสมควร ถึงขนาดที่ทางการนำรายชื่อมาให้และไม่กล้าเข้าไปยุ่งเรื่องของเอสเลย หลังจากนั้นเอสก็ได้ไปหาลูกน้องของเขา ซึ่งลูกน้องทุกคนของเอสก็ต่างหวาดกลัวเจ้านายมากๆ เพราะว่าพวกเขาทำงานพลาดเลยทำให้ลูกชายเจ้านายมาตายแบบนี้ เอสได้สั่งให้ลูกน้องของเขาทุกคนเริ่มออกตามล่าคนที่อยู่ในรายชื่อทันที การตามล่าของกลุ่มโจรที่ทรงอิทธิพลที่สุดจึงได้เริ่มขึ้น พวกของเอสได้ออกตามล่าคนที่อยู่ในรายชื่อ และนำมาทรมานอย่างโหดเหี้ยม จนในที่สุดพวกเขาก็ได้รายชื่อ ของคนที่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง ชื่อนั้นก็คือพวกพี่น้องแฟซี่ เอสไม่รอช้าออกตามล่าพี่น้องแฟชี่ทันที พวกของเอสได้บุกเข้าไปที่โรงงานของพี่น้องแฟชี่ โดยที่พี่น้องนี้มันก็เลวอย่างสุดขั้ว พวกมันทำสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบ แถมยังจับเด็กเยาวชนมาถ่ายหนังผู้ใหญ่อีกด้วย คนพวกนี้นั้นเลวอย่างถึงที่สุด ลูกน้องของเอสได้ทรมานพวกมันแล้ว แต่ดูเหมือนว่าพี่น้องแฟซี่จะไม่ได้รู้อะไร ซึ่งลูกน้องของเอสก็ได้มาถามกับเขาว่าจะให้ทำยังไงต่อ แต่เอสก็ได้เดินมาหยิบปืนพร้อมกับบอกว่าไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น เขานั้นสังหารกับทุกคนที่เกี่ยวข้องที่นี่ทิ้ง และก็ได้สั่งให้ลูกน้องมอบเงินให้กับผู้หญิง แล้วก็ปล่อยตัวผู้หญิงไป ซึ่งจากเหตุการณ์นี้มันก็ทำได้เพียงแค่ระบายอารมณ์ให้กับเอสที่กำลังเครียดแค้นอยู่เต็มอกก็เท่านั้น ไมค์ได้เดินมาบอกตรงๆกับเอสว่าพวกเราไม่ควรทำแบบนี้ต่อ เพราะว่าถ้าหากทำแบบนี้ต่อไป พวกเราอาจจะถูกพวกมันเล่นงานก่อนจะถึงตัวก็ได้ เอสที่ได้ฟังเขาก็เข้าใจ เขาก็เลยปลอมแปลงประวัติเพื่อเข้าไปสมัครงานในฟอร์ติโกเพื่อจะได้สืบค้นข้อมูลในฐานะเหยื่อนั่นเอง นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเอสที่มีฝีมือมากมายขนาดนั้นถึงมาทำงานในฟอร์ติโกต่อมาหนังได้ตัดภาพมาที่ชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่ง โดยที่คนพวกนี้นั้นเป็นทหารผ่านศึกมาก่อน แต่ในปัจจุบันทุกคนนั้นทำงานหามรุ่งหามค่ำมากๆ ซึ่งมันก็ไม่สมควรเป็นสิ่งที่พวกเขาจะได้รับหลังจากไปรบมา ชายในกลุ่มคนหนึ่งได้เล่าว่าเขาทำงานเป็นการ์ดอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง ซึ่งบ้านหลังนี้มันก็รวยมากๆ แจนชายในกลุ่มคนหนึ่งจึงปิ๊งไอเดียขึ้นมา ถึงเรื่องที่พวกเขาจะหาเงินได้มากกว่านี้ แถมมันก็จะทำให้เลือดนักสู้ในตัวของพวกเขาสูบฉีดอีกด้วย กลุ่มของแจนโดยมีคนที่ถูกเรียกว่าจ่าเป็นหัวหน้า ได้ติดต่อกับคนกลางเพื่อดูลาดเลาปล่อยให้พวกนั้นเข้าไปปล้นบ้านที่หนึ่งในสมาชิกของพวกเขาทำงานอยู่ จนพวกเขาได้เงินส่วนแบ่งมามากกว่า1 ล้านเหรียญ แต่ทุกคนก็ยังรู้สึกไม่พอใจ เพราะว่าเมื่อหารกันแล้วมันน้อยมากๆจ่าก็เลยวางแผนถึงงานที่พวกเขาจะได้เงินเยอะกว่านี้ ซึ่งนั่นก็คือการปล้นเงินที่กำลังขนส่งนั่นเอง พวกของจ่าได้ทำการปล้นเงินขนส่งของบริษัทฟอร์ติโก โดยที่พวกเขาได้ร่วมมือกับคนที่อยู่ในองค์กรด้วย แถมทุกคนยังเป็นทหารผ่านศึกมาก่อน ทุกคนเลยมีฝีมือมากๆทำให้การปล้นเงินนี้เป็นไปได้อย่างราบรื่น และเมื่องานครั้งนี้ทำสำเร็จได้อย่างง่ายดาย ทุกคนก็เริ่มติดใจถึงเงินที่หอมหวานนี้ พวกเขาก็เลยเริ่มวางแผนการปล้นที่มันใหญ่กว่าครั้งนี้มาก ซึ่งนั่นคือการปล้นรถขนเงินทั้งคันเลย พวกเขาได้ทำการซ้อมแผนการปล้นนานกว่า 6 อาทิตย์ เพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาจะทำมันได้อย่างดีเยี่ยม ก็มาถึงเวลาในงานวันเกิดของจ่า หลังจากที่เขาเป่าเค้กเสร็จมันก็เป็นเวลาที่พวกเขาได้เตรียมการทั้งหมดไว้แล้ว ทุกคนได้ปลอมตัวเป็นพนักงานก่อสร้างและไปดักรอรถขนเงินที่หน้าบริษัท ซึ่งเหตุการณ์นี้มันก็จะตรงกับเหตุการณ์ปล้นในตอนต้นเรื่อง เมื่อรถขนเงินเลี้ยวเข้ามา พวกเขาก็จัดการปล้นรถขนเงินนี้อย่างรวดเร็ว พวกเขาได้บังคับให้การ์ดนั้นลงมาจากรถ รวมถึงดักกี้ลูกชายของเอสที่เห็นเหตุการณ์ด้วย ในระหว่างที่พวกของจากำลังขนเงิน ได้มีการ์ดคนหนึ่งหันกลับไปสู้ ซึ่งจากการต่อสู้ทำให้ผ้าปิดหน้าของแจนหนึ่งในสมาชิกนั้นหลุดออก แจนที่ถูกเห็นหน้าก็เลยจัดการสังหารการ์ดทั้งสองคนทิ้ง หลังจากนั้นเขาก็ได้เดินไปลั่นไกใส่ดักกี้ที่เห็นใบหน้าเขาเช่นกัน โดยในตอนที่แจนนั้นลั่นไกมันก็เป็นเวลาเดียวกันกับในตอนที่เอชกำลังวิ่งมา แจนที่เห็นเอชกำลังวิ่งมาก็เลยลั่นไกยิงเอชไปอีกคน หลังจากที่แจนจัดการทุกคนเสร็จแล้ว พวกเขาก็ได้ขนเงินขึ้นรถและก็ได้ขับรถหนีไป โดยแผนที่พวกเขาซ้อมมานานกว่า 6 อาทิตย์ทำให้พวกเขาสามารถหนีไปได้อย่างง่ายดาย 5 เดือนหลังจากเหตุการณ์ปล้นในครั้งนี้จ่าได้เรียกให้ทุกคนในทีมปล้นมาเจอกันอีกครั้ง ซึ่งการนัดเจอกันครั้งนี้เขาก็ต้องการบอกเล่าถึงแผนการปล้นครั้งต่อไป และครั้งนี้จะเป็นการปล้นที่ใหญ่กว่ามาก เพราะว่าพวกเขาตั้งใจจะเข้าไปปล้นคลังเงินของบริษัทฟอร์ติโกเลย แถมวันที่พวกเขาตั้งใจไปปล้นมันก็เป็นวัน Black Friday จะมีเงินหมุนเวียนมากกว่า 150 ล้านในคลังเลยด้วย พวกของจ่าได้ทำการวางแผนอย่างแยบยลส่วนทางด้านพวกของเอสพวกเขาก็ได้เข้ามาในคลังเก็บเงินเพื่อนำเงินออกไป ซึ่งภายในนี้มันก็มีเงินมากมายตามที่จ่าคาดการไว้จริงๆ ทีมของเอสและบูเลตได้ทำการไปรับเงินจากด้านนอกและกลับมาที่ฐาน แต่ในระหว่างที่กำลังขับรถกลับบูเลตก็ได้ชวนเอสคุย ซึ่งบูเลตก็ได้บอกกับเอสไปตรงๆ ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นสายให้กับทีมปล้น และในวันนี้เขาก็ต้องการให้ตัวของเอสนั้นร่วมมือด้วย เพื่อแลกกับชีวิตของตัวเอง เนื่องจากตอนนี้บูเลตได้ทำการปลดกระสุนปืนของเอสออกหมดแล้วทำให้เอสนั้นไม่มีทางเลือก เขาเลยยอมตกลงร่วมมือ แต่จริงๆแล้วเอสนั้นก็แอบดีใจ เพราะว่าเขารอเวลาที่จะล้างแค้นนี้มานานแล้วบูเลตได้ขับรถพาเอสไปที่โกดังแห่งหนึ่ง ซึ่งเมื่อมาถึงพวกของจ่าก็ได้บังคับให้เอสลงจากรถและก็ได้มัดตัวเอสไว้ หลังจากนั้นทีมปล้นทุกคนที่สวมชุดเกราะอย่างเต็มยศก็ได้พากันขึ้นมาบนรถเพื่อลอบเข้าไปในสำนักงานของฟอร์ติโก โดยที่มีบูเลตและเอสเป็นเหยื่อล่อ บูเลตขับรถเข้ามาที่สำนักงาน ทางด้านคนเฝ้าประตูเมื่อยืนยันได้แล้วว่าคนขับรถคือบูเลตและเอสก็เลยยอมให้รถของบูเลตขับเข้ามา ซึ่งทันทีที่พวกของบูเลตมาถึงทีมปล้นก็ลงมาจากรถทันที เป้าหมายแรกเมื่อพวกเขามาถึง พวกเขาได้ทำการเข้าไปในห้องเงินเพื่อข่มขู่ทุกคน หลังจากนั้นพวกเขาก็ตรงไปที่ห้องควบคุมเพื่อจัดการกับห้องควบคุมก่อน ตัวของจ่าที่เป็นหัวหน้าทีมเขาได้วางแผนมาอย่างดี ตัวจ่านั้นรู้ดีว่าในห้องควบคุมนั้นมีปืนยาวอยู่ พวกมันจะต้องยิงสวนมาแน่ๆ แถมหลังจากเมื่อห้องควบคุมส่งสัญญาณ พวกตำรวจจะมาถึงภายใน 15 นาที โดยที่เหตุการณ์ทั้งหมดมันก็เป็นไปตามที่จ่าคาดจริง ๆ ถึงแม้พวกเขาจะใช้บูเลตเป็นตัวประกัน แต่คนในห้องควบคุมก็ไม่ยอม คนพวกนั้นได้ยิงปืนสวนกลับออกมา แต่พวกของจ่าก็สวมชุดเกราะอย่างเต็มตัวเลยทำให้ไม่เป็นอะไรจากการถูกยิง พวกของจ่าได้ทำการระเบิดประตูห้องควบคุม จนสามารถเข้าไปที่ด้านในได้ หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เปิดประตูของฟอร์ติโกเพื่อปล่อยให้รถของจ่าคันหนึ่งขับเข้ามาสมทบ แผนการต่อไปของพวกเขาก็คือการขนเงินหนีออกไป โดยที่สิ่งที่จ่าคาดการไว้ก็คือตำรวจจะมาถึงภายใน 15 นาที แต่สิ่งที่พวกเขาต้องกลัวไม่ใช่ตำรวจเป็นหน่วยสวาทมากกว่า เนื่องจากรถขนเงินที่พวกเขาจะขับออกไป สามารถจัดการกับรถตำรวจได้อย่างง่ายดายแต่รถสวาทนั้นไม่ใช่ เพราะว่ารถสวาทนั้นเป็นรถหุ้มเกราะเหมือนกัน พวกเขาจะต้องออกไปก่อนหน่วยสวาทมาถึงให้ได้ ทีมปล้นเลยจำเป็นจะต้องขนเงินขึ้นรถให้เร็วที่สุด ส่วนทางด้านเอสที่อยู่ในห้องคลังเงิน เขาก็ได้ถูกจับตัวไว้และถูกสั่งให้นอนลงกับพื้น โชคยังดีในระหว่างที่พวกนี้กำลังขนเงิน ได้มีเจ้าหน้าที่ของฟอร์เตโกคนหนึ่งได้ยิงต่อสู้กับพวกโจร จนเปิดโอกาสให้เอชนั้นสามารถจัดการกับโจรคนที่คอยเฝ้าเขาไว้ เอชได้จัดการรัดคอเจ้าหมอนี่จนขาดอากาศหายใจตาย หลังจากนั้นเขาก็ไปช่วยเดฟกับเทอรี่ที่ถูกจับตัวไว้อยู่ไม่ไกลนะ เดฟได้ถามกับเอชไปว่าต้องการให้เขาทำอะไร เอชก็เลยตอบไปว่าแกอยากทำอะไรก็เชิญเลย เดฟจอมปอดแหกก็เลยหนีไปซ่อนตัวกับเทอรี่ ส่วนเอชก็ได้เดินไปเอาชุดเกราะกับปืนของทีมปล้น เพื่อจะใช้มันจัดการกับเจ้าพวกนี้ เอชที่สวมชุดเกราะแล้วเขาได้เดินไปที่ท้ายรถขนเงิน และก็ยิงจัดการกับทีมปล้นคนหนึ่ง หลังจากนั้นเขาก็เอาโทรศัพท์ของตัวเองยัดใส่กระเป๋าเงินไป ทางด้านจ่าที่ได้ยินเสียงปืนก็เลยสั่งให้ลูกน้องมาตรวจสอบว่ามันเกิดอะไรขึ้น ลูกน้องของจ่าก็เลยเข้าไปตรวจสอบด้านใน จนได้ไปเจอเข้ากับเดฟและเทอรี่ที่ซ่อนตัวอยู่ ทางด้านเดฟทันทีที่เขาถูกเจอตัวเขาก็ได้ถูกยิงจัดการทันที ส่วนทางด้านเทอรี่ก่อนที่เขาจะถูกจัดการเอชก็ได้เผยตัวออกมาและเข้าต่อสู้กับเจ้าโจรคนนี้ซะก่อน ทั้งสองคนต่อสู้กันอย่างดุเดือด ด้านทีมปล้นพวกเขาก็เป็นทหารผ่านศึกมาก่อน ฝีมือก็เลยเป็นของจริงทำให้เอชนั้นตึงมือพอควร แต่สุดท้ายเขาก็สามารถจัดการกับโจรคนนี้ได้ ถึงแม้ว่าตัวของเอชจะถูกเล่นงานจนสาหัสก็ตาม หลังจากนั้นเอชก็ได้หยิบปืนพร้อมเดินออกไปข้างนอกเพื่อจัดการกับโจรที่เหลือ ตอนนี้ที่ด้านนอกเดอน่าและเจอโรมกำลังยิงต่อสู้กับเจ้าพวกโจรอยู่ทำให้แผนการขนเงินของพวกจ่านั้นล่าช้าเป็นอย่างมาก บูเลตที่เห็นแบบนั้นก็ได้เดินไปที่ด้านหลังของดาน่าและก็ได้บอกให้เจอโรมส่งปืนมาให้เขา ซึ่งเมื่อเจอโรมยื่นปืนให้ เขาก็จัดการสังหารเจอโรมและดาน่าลงทันที หลังจากนั้นบูเลตก็ได้ล่อไปจัดการกับเอชที่กำลังยิงต่อสู้กับเจ้าพวกโจรอยู่ จนทำให้เอชนั้นพลาดท่าถูกยิงจนลงไปนอนกองกับพื้น ทางด้านเดฟเขาก็รอดตายมาได้ และในครั้งนี้เขาก็ตัดสินใจที่จะต่อสู้ แต่เดฟก็ถูกบูเลตหลอกและก็ถูกยิงจัดการไปอีกคน ซึ่งในที่สุดทีมปล้นก็สามารถจัดการกับทุกคนที่อยู่ในสำนักงานได้แล้ว คนที่ยังเหลือรอดก็เลยขนเงินขึ้นรถไป โดยมีจ่าบูเลตแล้วก็แจนที่ยังรอด ทั้ง 3 ได้ขับรถฝ่ารถตำรวจที่ดักรออยู่ด้านนอกออกไป ทั้ง 3 ขับรถไปตามแผนการของจ่าจนสามารถสลัดพวกตำรวจที่ตามมาหลุดจนได้ ทั้ง 3 ได้ขับรถลงมายังอุโมงค์ใต้ดินที่อยู่ไม่ไกลมากนัก โดยที่พวกเขาได้เตรียมรถ ATV เพื่อขนเงินออกไปทางอุโมงค์นี้แล้ว ตอนนี้ตัวของจ่านั้นถูกยิงเข้าที่คอ แต่บาดแผลมันก็ไม่ได้สาหัสอะไรมาก บูเลตได้ลงไปขนเงินเป็นคนแรก ส่วนแจนก็ตามไป แต่แล้วแจนก็ได้ตัดสินใจทำสิ่งที่ทุกคนไม่ได้คาดคิด ซึ่งนั่นก็คือการสังหารจ่าคนที่เป็นหัวหน้าทีมทิ้งทำให้ตอนนี้คนที่ยังรอดชีวิตก็เหลือเพียงแค่บูเลตและแจน ทั้งสองได้ขนเงินขึ้นรถ ATV และขับไปที่ปลายอุโมงค์ไปที่รถที่จอดรออยู่ หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ขนเงินขึ้นรถ ซึ่งในระหว่างที่กำลังขนเงินบูเลตก็คิดว่าเขาจะสังหารแจนทิ้งเพื่อตัดตัวหารเขาจะได้เงินคนเดียวเต็มๆบูเลตได้ชักปืนออกมา แต่ในตอนที่แจนเดินกลับมา แจนที่เป็นทหารเขาก็ไวกว่าเลยยิงสังหารบูเลตได้ก่อน หลังจากนั้นแจนก็ได้ขับรถที่เต็มไปด้วยเงินกลับไปที่บ้านของตัวเอง โดยผ่านสายตาตำรวจที่กำลังออกตามล่าได้อย่างง่ายดายแจนนั้นมาถึงบ้านพร้อมกับเงินมหาศาล เขาได้ไปอาบน้ำและดื่มเหล้าอย่างสบายใจ แต่ทันทีที่เขาออกมาเขาก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ ซึ่งนั่นมันก็ไม่ใช่โทรศัพท์ของเขา แจนได้เดินตามเสียงไปจนได้เจอโทรศัพท์ในกระเป๋าเงินทำให้เขานั้นงงมากๆว่านี่มันโทรศัพท์ใครกันแน่ และจู่ๆก็ได้มีเสียงใครบางคนพูดแทรกขึ้นมาว่าแกจะไม่รับสายหน่อยเหรอ โดยที่เสียงนั้นก็คือเอชที่นั่งรออยู่นั่นเอง แจนได้ตะโกนถามเอชไปว่าแกต้องการอะไร เอชก็เลยโยนเอกสารไปให้และบอกว่าอยากให้แจนนั้นอ่านนี่ดู แจนได้อ่านเอกสารปรากฏว่าเอกสารนั้นมันเป็นเอกสารชันสูตรศพ โดยบอกถึงรายละเอียดการตาย ว่าคนที่ถูกชันสูตรนั้นถูกยิงเข้าที่ม้าม เข้าที่ปอด เข้าที่ตับ และนัดสุดท้ายเข้าที่หัวใจจนทำให้ตายลง ซึ่งนี่มันก็เป็นสิ่งที่เอชนั้นอยากได้จากตัวของแจน เอชได้ทำการลั่นไกยิงเข้าไปที่ตับของแจนก่อน หลังจากนั้นเขาก็ได้ยิงเข้าไปที่ม้าม และก็ยิงเข้าไปที่ปอด เหมือนกับที่แจนทำกับดักกี้ลูกชายของเขา ซึ่งก่อนที่เอชจะลั่นไกนัดสุดท้ายเขาก็ได้บอกกับแจนไป ว่าให้แกจำใส่หัวไว้ว่าเด็กคนนั้นชื่อว่าดักกี้ หลังจากนั้นเขาก็ลั่นไกยิงนัดสุดท้ายเข้าไปที่หัวใจของแจนทำให้แจนนั้นตายลง ในที่สุดเอชก็สามารถล้างแค้นได้สำเร็จเขาได้ลงลิฟต์ลงมาที่ด้านล่าง โดยด้านล่างก็ได้มีคนของทางการรออยู่ เขาได้ถามเอชไปว่ามันจบหรือยัง ก็ได้ตอบกลับไปว่าจบแล้ว หลังจากนั้นเอชก็ได้เดินไปหาไมค์ที่รออยู่ด้านนอก สุดท้ายเอชก็สามารถล้างแค้นให้กับลูกชายของเขาได้ แถมเหตุการณ์นี้มันยังเป็นสิ่งยืนยันว่าไม่มีทีมปล้นไหนที่จะมาเหนือกว่าพวกเขาไปได้ หลังจากนั้นหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Wrath of Man คนคลั่งแค้นปล้นผ่านรก โดยที่หนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก IMDb ไปถึง 7.1 คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato ไปถึง 90% เลยนะครับ ถือว่าเป็นหนังดีของเจ้าพ่อนักบู๊อย่างเจสันอีกเรื่องหนึ่งยังไงทุกคนอย่าลืมไปหาดูแบบเต็มเรื่องกันให้ได้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราขอบคุณครับ